สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาสอนวิธีการจับมีดที่ถูกต้องนะคะสำหรับคิ้วฝั่งซ้ายนะคะของลูกค้าเมื่อสักครู่นี้ที่ดูคิ้วลายเส้นหญิงนะคะไปแล้วลายที่1เนี่ย ก็คือ ฝั่งซ้ายนะคะฝั่งซ้ายของลูกค้าเราจับแบบนี้ ซูมออกก่อนให้เห็นมือของอาจารย์นะคะ โป้งชี้กลางจับแบบนี้ตำแหน่งนี้เลยนะคะ มีดตั้งฉาก มีดตั้งฉาก ใช้ นิ้วโป้งเป็นตัวออกแรง นะคะ มีดตั้งฉาก ด้ามเอียงไปด้านหน้า ให้ใบมีดทุกใบ ลงบนแผ่นหนังไม่มีการจิกใบมีดนะคะ ดูนะคะ ลากขึ้นไปโดยใช้นิ้วโป้งค่ะออกแรงด้านเห็นนิ้วโป้งไหมคะออกแรงด้านแล้ว หมุนข้อมือ นะคะใช้การหมุนข้อมือ หมุนข้อมือดูนะคะดูอีกทีนะ หมุนข้อมือ นะคะ นักเรียนต้องฝึกอ่ะเพราะว่าหลายๆคนน่ะจะทำทื่อๆอย่างเงี้ย ขึ้นไปอย่างเงี้ย ขึ้นไปอย่างเงี้ย นะคะทื่อๆอย่างนี้เลยไม่สวยนะคะหรือบางคนพยายามหักมีด หักมีดคืออย่างนี้ บิด หักมีดคือแบบไปบิดมันอะบิดหมุนอะหมุนหมุนมันนะคะ การที่หมุนหักมีดเส้นจะหัก เส้นจะหักแล้วก็แตก ไม่พลิ้ว เส้นจะหักแล้วก็แตกไม่พลิ้วเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดู นะคะว่าถ้าเส้นหักแล้วมันจะเป็นยังไงอาจารย์จะ แหกเส้นให้ดูเลยนะ เส้นที่หักเนี่ยมันจะมี ไหมคะ น้ำหนักมันจะลงไม่เสมอกันเส้นจะมีความลึก แล้วก็สีจะเลอะเลอะ แต่ถ้าเกิดว่าเส้นที่น้ำหนักได้นะคะ ความลึกของ บีบดูอย่างนี้วิธีการเทสนะคะ บีบดูนี่ลองเส้นนะคะทุกเส้น เส้นเนี่ยจะขาด น้ำหนักจะลงเท่าๆกันแต่ถ้าเกิดว่า เราไปหักมีด นะคะเราไปหักมีดจะมีบางจุดที่ลึกบางจุดที่เบาเห็นไหมคะจะมี บางจุดไม่ติด นะคะแบบนี้ วันที่สักวันแรกอาจจะสวยแต่พอลอกแล้วเส้นจะขาดขาดบางจุดเป็นก้อนๆบางจุดเป็น กระดำกระด่างไม่สวยใช่ฉะนั้นฝึกหมุนข้อมือนะคะอย่าหักมีด หมุนข้อมือ นะคะ ไปฝึกนะคะ ลงใช้นิ้วโป้ง หมุนข้อมือนะ อันนี้คือการหมุนข้อมือนะคะ ส่วน คิ้วฝั่ง ซ้ายของลูกค้า อันนี้ฝั่งซ้ายลูกค้านะคะ ทำแบบนี้ แต่ส่วนคิ้วอีกด้านหนึ่ง คิ้วฝั่งขวาลูกค้าเนี่ย เราจะ อยู่อีกตำแหน่งหนึ่ง เราจะอยู่อีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ คิ้วฝั่งซ้ายลูกค้า เราจะอยู่ด้านขวาลูกค้า แต่คิ้วฝั่งขวาลูกค้า เราจะอยู่อย่างนี้ ที่ศีรษะเราจะหมุนแผ่นหนัง เราจะหมุนแผ่นหนังนะคะ เราจะหมุนแผ่นหนัง แต่เวลาทำลูกค้าจริงๆก็คือเราก็จะมาอยู่ที่เหนือศีรษะ การจับ จะเปลี่ยนแล้วนะคะ จะเป็นการใช้3นิ้วเหมือนเดิม แต่ ตัวที่ออกแรงจะเป็นนิ้วกลาง จะเป็นนิ้วกลาง นิ้วที่ออกแรงจะเป็นนิ้วกลางแล้วนะ จะเป็นนิ้วกลาง แล้วด้าม ของ เต้าเพี้ยนจะเอียงมาด้านหลัง จะเอียงมาด้านหลัง มีดยังคงต้องตั้งฉากเหมือนเดิม แต่ด้ามเอียงมาด้านหลัง ใช้นิ้วกลางเป็นตัวออกแรง กด ดูนะคะ กด นิ้วโป้ง หมุน ดูนะคะ ใบมีดตั้งฉาก แต่ด้ามเอียงมาด้านหลัง นิ้วโป้ง นิ้วกลางกด นิ้วโป้งหมุน นิ้วกลางกด นิ้วโป้ง หมุน นะคะ ทำแบบนี้ไป นะคะ ตัวหมุนคือตัวที่ช่วยหมุนคือนิ้วโป้ง หมุน นะคะ ไม่เหมือนกัน ดูอีกครั้งนะคะ ดูอีกครั้งนะคะ นิ้วกลาง กด นิ้วโป้ง หมุน เห็นนิ้วโป้งไหม นิ้วกลางกด นิ้วโป้ง หมุน หมุน นะ ไม่ดึงเฉยๆ บางคนทำอย่างนี้ บางคนนะ บางคนทำอย่างนี้ ดึงขึ้นมาเฉยๆมันก็จะแข็ง นะฮะดึงขึ้นมาเฉยๆอย่างนี้ก็จะแข็ง ดึงอย่างนี้อย่างนี้เฉยๆก็จะแข็งนะไม่หมุนนะคะหรือ หัก บิดเหมือนอย่างเมื่อกี้มันก็ไม่ได้บิดบิดบิดคือมันไม่สามารถโค้งหักแบบ ครึ่งวงกลมได้นะมันจะโค้งได้ประมาณหนึ่งนะคะ ลองไปฝึกดูนะคะ ทำตามที่อาจารย์บอก แล้วฝึกบ่อยๆนะคะทำได้เอง นะคะฝึกเยอะๆแผ่นหนังซื้อไปเยอะๆเลยไม่ต้องกลัวเปลืองนะคะสวัสดีค่ะ